มันต้องมีจังหวะเล่นบ้านกันอะ
ไม่เล่นสร้างบ้านเล่นเปิดแผ่นรายการเปิดแผ่นป้ายรายการ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตั้งแต่เด็กๆเลย
แต่ว่า
คือพ่อจะให้ลูกสาวทั้งสองคนเลยเอาจริงๆคือทั้งสามเอาจริงๆคือแม่ด้วยสี่คนเลยมึงเรียนเป็นโนเป็นอะไรอ่ะโรงเรียนเป็นของเราวีดวาดโวยวายกระโดดสระน้ำอะไรกันอุ้ยพ่อแม่ทำโทษด้วยการให้นอนห้องพระนอนแบบนอนจริงๆนะเว้ยนอนทั้งคืนแต่มันนอนไม่หลับก็คือนอนร้องไห้
พ่อเป็น ตามไปหมดเลย สามคนเหรอหรือคนเดียว
คนเดียวเกลียดกันอันเนี้ย
นักร้องมาบ่อยๆก็คือเต้นบ่อยๆงงแล้วหอซิส สวัสดีคุณเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะ
ว้าวสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เอาอีกแล้วนะน้องมันไม่เคยมาเลย
มันเป็นยังไง เราก็คือพวกเยอะตลอดเลยเพราะว่าสายพี่มาตลอดเกรซ กาญจน์เกล้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีน้องสาว
ใช่แต่คนจะไม่ค่อยรู้ว่ามีสองคนแกรนแล้วก็อีกคนหนึ่งแกรนคนเล็กก็คือเป็นสามสาวเลยเกรซห่างกับแกรน2
แกรน
ปีค่ะแล้วก็แกรนห่างกับแกรนประมาณ3 ปี
น้องกับคนเล็กสุดก็คือ5 ปี
ใช่ก็คือ5 ปีก็คือคุยกันไม่แบบ
เหมือนพลอยกับพี่คริส ไม่นะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ของเกรซอะเป็นคุยกันคนละเรื่องมันเหมือนคนละ gen เลยอะ
พี่คริสอาจจะโตกว่าพี่พลอยพี่คริสอาจจะช้ากว่าพี่พลอยในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยอะคุยกับพี่คริสรู้เรื่อง
เอางี้ไอ้น้องอ่ะมันแก่แดดหรือเปล่ามันแค่นี้เองก็จะเข้าใจกันแต่ว่าถ้าน้องเป็นตามอายุเขาก็อาจจะไม่เก็ตไงเข้าใจ
อ่ะใช่ ไม่แต่อาจจะใช่
เข้าใจปะ
อาจจะใช่เพราะว่าพลอยอะตอนเด็กๆอะพลอยก็เที่ยวกับคนที่โตกว่าตลอด
เป็นอาจจะเป็น
ก็อย่างของเกรซกับน้องคนเล็กเหมือนจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหมายถึงว่าคุยกันน้อยด้วยความที่นางเป็นคนพูดน้อยแล้วไลฟ์สไตล์นางต่างกับเรามากคือเกรซกับแกรนอาจจะยังมีความใกล้เคียงกันคนเล็กจะแบบนิ่งๆเงียบๆบุคลิกภาพเหมาะสมเป็นพี่คนโตที่สุด คือพูดน้อยไม่เข้าสังคมเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบไม่ชอบแบบคนเยอะ
ถ้าให้เดาน้องแกรนต้องเรียบร้อยสุดไหม
คนเล็กใช่ไหมใช่
เขาไม่มีอารมณ์ซ่าเลยเหรอแบบซ่าเงียบ
แต่
ไม่เป็นเลย
แล้วเกรซกับแกรนอะเปรี้ยวซ่าต่างกันยังไง
เกรซอะจะเป็นแบบเปรี้ยวภายนอกหมายถึงว่าคนมองก็จะรู้สึกว่าเราแบบสวีทสวาทกว่าน้องสาวแต่อย่างในแกรนเขาก็จะเป็นแบบ
เพราะเขารู้จัก
นิ่งกว่า
เขาจะมีความนิ่งกว่าแต่ว่าเขาก็จะมีความเอิกอาร์กถ้ารู้จักกับนางจะมีความเอิกอาร์กนางจะมีความแบบเก็บไม่อยู่มากกว่านางเก็บไม่อยู่นางเป็นคนโกหกไม่เป็นเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งให้ช่วยโกหกอ๋อพี่เกรซไป ตอนแรกๆแบบโหมึงหยุดมึงหยุด
มึงไม่ต้องพูดอ่ะเนียนกว่า
เนียนกว่ามึงเฉยๆแต่ถ้าถามว่าเปรี้ยวสุดก็น่าจะเป็นเราแล้วก็ไล่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ
พอแบบสองคนมันไปทางวงการหมดแล้วคนเล็กก็ต้องมีน้อยใจไหมวะเอาจริง
หรือว่าเขาเป็นแบบชอบอยู่เงียบๆแบบดีแล้วไปเลยค่ะ
แกนน่ะเกตก็แอบได้ยินร้องเพลงก็ร้องเพลงเพราะอยู่นะเหมือนเขาไม่ชอบที่จะแสดงออกต่อหน้าคนอื่นเยอะๆเขาชอบที่จะร้องในห้องน้ำคนเดียวเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะแบบเป็น star เขาคงไม่อยากจะ diet เขาไม่อยากที่จะแบบเหมือนเสียโลกส่วนตัวไปก็ต้องพยายามที่จะไปเป็นอะไรคงเห็นพี่ทั้งสองเหนื่อยจริง
แล้วแกรนเขาทำอะไรตอนนี้
ช่วยงานที่บ้านอยู่แม่บอกว่า ขอร้องได้ไหมขอไม่มีคนอยู่บ้านกับฉันสักคนได้ไหมเพราะว่าพวกเธอก็คือตื่นเช้ามาก็กลับดึกกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่กับฉันเลย
ตื่นเช้ามาก็คือช่างหน้าช่างผมเต็มบ้านไปหมดแล้วอย่างนี้
ใช่ขอสักคนนึงอยู่บ้านแล้วกัน
แล้วอย่างนี้นางชอบอะไรแบบอย่างเช่นแบบ activity ที่นางทำอ่ะ
คอยอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องคนกลาง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาตัวติดกันเลยเธอเขานอนห้องเดียวกันค่ะแกนกับแกนนะไม่มีห้องนอนเดี่ยวคือนางนอนคู่แล้วนางแยกกันไม่ได้แต่ที่ฉันก็คือแยกตั้งแต่10
ชอบอ่ะ
ขวบคือแฟนแกนนี่ก็คือไม่เท่าคือสู้ไม่ได้แกนกับแกนคือเป็นคู่คิดคู่อะไรก็คือเหมือนคนคนเดียวกันเลยเหมือนฝาแฝดกันเลย
เคยมีความคิดนี้ไหมแล้วทำไมแกรนถึงไม่อยากนอนกับพี่อ่ะทำไมแกรนถึงอยากนอนกับแกรน
ไม่เลยเพราะเนี่ยเป็นคนต้องนอนคนเดียว
มีพี่น้องสองคนอ่ะเวลาทะเลาะกันหรือเถียงกันอ่ะมันก็คือ1 ต่อ 1พอมัน3เรารวมกับใครแล้วไปลุม1หรือเขารวมกับใครแล้วมาลุมเราอย่างนี้มีไหม
เชื่อปะเป็นครอบครัวที่ไม่ทะเลาะกันเลย
เฮ้ยแปลกอ่ะไม่ทะเลาะกันได้ไงแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ไม่ทะเลาะกันเลยเด็กๆมีบ้างที่แย่งของกินแย่งอะไรแต่โตมาเชื่อไหมสาบานไม่ทะเลาะคือเราจะรู้นิสัยกันอยู่แล้วว่าคนนี้ชอบอันนี้คนนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะแบบกระทบกระทั่งกันก็จะเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวอยู่กันเป็นเพื่อนมากกว่าหรืออยู่กันเป็นแบบพี่น้องมากกว่า
อยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนค่ะมึงกูอะไรอย่างเงี้ยปกติ
เนาะ ดูทรงเป็นงั้น
มึงกูฉันแกอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติ
เออ
เสื้อผ้าแบ่งกันไหม
มันแบ่งกันไม่ได้เพราะมันคนละไซส์กันมันก็เลยไม่มีการแยกเสื้อผ้ากันเกิดขึ้นไงมันก็เลยไม่รู้จะทะเลาะกันเรื่องอะไร
สมัยอยู่โรงเรียนอะเราก็ต้องเห็นพฤติกรรมของน้องๆน้องๆเขาก็ต้องเห็นพฤติกรรมของเราอย่างเราน่าจะเริ่มก่อนยายแกรนกับยายแกรนเนี่ยเคยไปแบบว่าแม่พ่อ
เออ ของพลอยอาจจะมีพี่สาวอันนี้เล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเพราะอยู่ high school เราเริ่ม middle school แล้วเราก็รอพี่สาว 3-4 โมงยังไม่กลับอ๋อพี่สาวหนี ออกไปข้างนอกไปเที่ยวเวิลด์เทรดก่อนแล้วค่อยกลับมาหนีเรียน
หนีเรียนแล้วกลับมาไม่ทันโรงเรียนอยู่มีนบุรีร่วมฤดีอะ
แล้วไปเซ็นทรัลเวิลด์นู่นแม่บอกทำไมกลับดึกจังเรียนพิเศษที่โรงเรียนบ้าไม่ได้เรียนเลยรอพี่กูอยู่ค่ะ
คือโกหกให้กัน
อยู่แล้ว
ทีมเดียวกัน
ไอ้ของ
โกหกจนกูปีนต้นงิ้วแล้วค่ะตอนเนี้ย
เราต้องเป็นอย่างนั้นของเรามีไหม
ของเกสก็จะช่วยน้องนะเกสอะอยู่ป .6 แล้วแกรนอะเข้ามาแล้วอยู่ป .1 คุณครูเรียกไปพบน้องสาวอะคนเล็กนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จำไม่ได้แล้วเรื่องอะไรแต่เหมือนแบบเหมือนเชิงว่าน้องเราอะแต่เราอะรู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาแค่ไม่ค่อยพูดเถียงครูค่ะน้องหนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นค่ะครูอาจจะต้องให้เวลาให้โอกาสกับเขานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วน้องไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นครูอย่าตัดสินน้องหนูแบบนี้ค่ะ
ไม่เป็น
เฮ้ย
ป.6 เก่งซะด้วยจำได้ว่าตอนนั้นนะแทบจะร้องไห้เลยเพราะเหมือนเขาพูดในเรื่องที่มันไม่ใช่ความจริงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าน้องเรานิสัยยังไงแต่เหมือนเขาตัดสินเพราะว่ามันมีเพื่อนอีกคนนึงเป็นปัจจัยร่วมด้วยอย่าค่ะอย่าฟังความข้างเดียวต้องบอกว่าตอนที่เกรซแกรนแกนเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเดียวกันคือหอวังลาดพร้าวเนี่ย
นี่ป .6
เพราะว่า
มาอยู่ในโรงเรียนของพวกเธอขอบคุณมากให้การศึกษา
ซึ่งไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่ให้การศึกษาฉันจะถึงทุกวันนี้คือเข้ามาตอนนั้นนะเกรซม.6 แล้วแล้วแกรนม.4 แล้วแกรนน่ะม.1 ซึ่งเกรซตอนอยู่ม.6 เข้าวงการแล้วค่ะก็จะไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนก็เลยไม่ค่อยมี moment ในการสามพี่น้องอยู่เดียวกันก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมากเท่าไหร่ก็จะมีเรื่องในโรงเรียนบ้างที่แบบว่าเพื่อนพี่อาจจะไม่ได้ชอบที่หน้าเราคอมเมนต์แบบ
เออ เออ
ปากเบี้ยวแบบ
ยายนี่มันไม่ได้มาโรงเรียนเลยวะ
น้องสองคนน่ะแบบ อย่างงี้ไหม
ไม่หายไปในกลีบเมฆน้องเรายิ่งอ่อนกว่าเราไปอีก
แต่อันนั้นคือตอนเด็กใช่ป่ะแต่ตอนโตอ่ะมีเรื่องอะไร step up ไหม
ไม่ก็หายเหมือนกัน
เอ้าหรอ
ก็หาย
แต่ของฉันคือยายพลอยเนี่ย
สุด
ตอนเด็กมันเด็กไปไงช่วยอะไรไม่ได้เว้ย
มันช่วยไม่ได้จริงๆ
แต่ตอนโตเนี่ยกูยังไม่ทันมีเรื่องเลยอีพลอยไป บอกกลับมา
ทำไม
ไปแล้ว
กลับมา
เรียกกลับมาเลย
ไป
ไป
เรียกกลับ
ไหน
ไหน
มาเลยพร้อมจะลุยนะ
ใช่
สุดๆแล้วค่ะลุยเราไม่ได้เป็นเด็กซนหรือกากกันอะไรแบบขนาดนั้นเราจะแบบปากแจ๋วเฉยๆเราจะไม่ได้แบบว่าไปนู่นบุกนี่ตีนั่นขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
เราปากแจ๋วที่สุดเพราะอะไรรู้ป่ะพี่เราอยู่แบบ high school เราแบบเพื่อนพี่ๆอ่ะขำ
เนอะรุ่นก็เลยรุ่นใหญ่ไง
ตอนเด็กๆเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าไปผจญภัยกัน3คนแล้วแบบ
มีเรื่องที่แบบบอกแม่มีดี
มีเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยโรงเรียนอนุบาลที่เรียนน่ะคืออยู่หน้าปากซอยเลยจะสามารถเดินกลับมาบ้านเองเฉยๆได้เลย
เออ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 
เพียงแค่ประตูรั้วเปิดเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เราก็จะเดินออกมาได้เลยแล้ววันนั้นน่ะจำได้ว่าเป็นวันเสาร์โรงเรียนน่ะเขาไม่เปิดแต่ว่าเราอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำเราก็เลย
ไปเล่นที่โรงเรียน
แงะรั้วไปเล่นเครื่องเล่นที่โรงเรียนโรงเรียนเป็นของเราจากตอนที่ปกติแล้วเราต้องยอมให้รุ่นพี่รุ่นอะไร แต่ว่าตอนนี้ก็คือโรงเรียนเป็นของเราเด็กผู้ชายก็หนีไป
เล่นก่อน เออ
แกนน่ะยังไม่เข้ามา
เออ
เราก็พาน้องไปด้วยอ่ะขับจักรยานกันไป3คนปีนเข้าไปเล่นยายแกนตัวเล็กก็ให้ยายแกนเข้าผ่านทางช่องโหว่ของประตูโรงเรียน <laughs> ฉันก็เข้าไปเล่นกันสนุกสนานวีดวาดโวยวายกระโดดสระน้ำอะไรกันอุ้ยเราไม่ได้เป็นเด็กซนหรือกากกันอะไรแบบขนาดนั้นกลับบ้านตัวเปียกสุดๆแยกกันเข้าคนละทางแล้วเราอ่ะมีแผลด้วยเพราะว่าเราอ่ะลื่นแล้วมันก็เป็นแผลแบบตั้งแต่ตรงเนี้ยจนมาถึงตรงนี้ก็เลยโดนจับได้ก็เลยโดนตี
เราต้องบอก โอ้ย พ่อแม่
แล้วเราโดนตีคนเดียวสมัยก่อนก็คือไม้เรียวค่ะ
จับได้ เพราะว่าเรามีแผง
ตัวเปียกแม่ไม่สงสัย สงสัยนั่นแหละก็เลยแบบอุ๊ยไปไหนมาแล้วก็โกหกไม่เป็นตอนนั้นยังไม่ตอแหลขนาดนี้
เพราะจิ๋วไงจิ๋วยัง
โกหกไม่เป็นก็เลยโดนตีไปคนเดียวเพราะว่าก็เหมือนบอกว่าเราเป็นคนชวนเป็นคนนำทำไมทำแบบนี้แล้วหลังจากโดนตีพ่อแม่ทำโทษด้วยการให้นอนห้องพระมันน่ากลัวมากนะตอนเด็กๆที่เรายังไม่ได้แบบเข้าใจอะไรแบบนี้นอนแบบนอนจริงๆนะเว้ยนอนทั้งคืนแต่มันนอนไม่หลับก็คือนอนร้องไห้
เหมือนเป็นคนนำ แต่แก๊งพี่ก็จะโดน มึง ตามไปหมดเลย 3คนเหรอหรือคนเดียว
คนเดียว
เดียวมันต้องมีจังหวะเล่นบ้านกันอะ
ไม่เล่นสร้างบ้านเล่นเปิดแผ่นรายการเปิดแผ่นป้ายรายการหน้าต่างบ้านฉันอะมาขีดอย่างนี้แล้วก็เป็นหน้าต่างแบบเป็นแบบกาวอานเขียนป้ายเองแบบแปะเอาไว้ข้างในด้านในอันนี้อะผงซักฟอกน้ำยาล้างจานนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มนี้
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตั้งแต่เด็กๆเลย
แต่ว่า
take turn ทำทีละคนอีก2คนก็มาเป็นคนดู
ใช่การที่มันมี3คนมาสนุกตรงที่เธอเชื่อไหมบ้านฉันพ่อแม่ไม่ซื้อตุ๊กตาให้เล่นบาร์บี้เนี่ยฉันมาได้ตอนอายุประมาณ13แล้วไม่ได้ได้จากที่พ่อแม่ซื้อให้ด้วยนะได้จากญาติที่มาจากฮ่องกงอ่ะซื้อมาฝากคือเขาไม่ให้เล่น
ซื้อมาให้ อ่ะแล้วเราต้องเล่นอะไรล่ะ
แม่เล่นกิจกรรมของฉันตอนเด็กๆคือเรียนเปียโนเรียนเต้นว่ายน้ำเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปตีกอล์ฟเป็นเพื่อนคุณพ่อพ่อแม่เนี่ยแนะนำกิจกรรมแบบสาระสุดๆตอนเด็กคุณพ่อคุณแม่ดุมากเราก็ไม่ให้ดูการ์ตูนด้วยนะการ์ตูนเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยไม่
จริงเหรอโตมาเราเป็นการ์ตูนเหมือนกันนะ
ใช่ก็ถึงเก็บกดไง <laughs> ที่บ้านอาจจะบังคับเรียนเปียโนแต่เกรซจะเป็นคนที่เรียนได้นานสุดเพราะว่าเหมือนเราก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเราชอบอะไรไปมากกว่านี้ แต่แกรนเหมือนเขาค้นพบตัวเองเร็ว ไปทางเต้นก็มีเต้น cover ไปประกวดเต้นที่สยามจนมาเจอเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบเต้น
แต่แกรนก็จะเลิกเร็วกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าบอกพ่อเลยว่าไม่ชอบ
รู้ตัวเองไม่ชอบ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกีตาร์ แกนก็ไม่ชอบพ่อก็เลยไปซื้อกลองชุดมาให้ แกนก็รู้สึกว่าเออยังไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่ทางจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
พ่อบอกว่าทุกวันนี้เสียตังค์มาเยอะมากเลยกับการร้อง
ใช่กับเขาก็อยากให้เราแบบฟอร์มวงกัน แล้วก็อยากให้เรามีอาชีพเป็นครูสอนเปียโนไว้ติดตัว ไว้เป็นความสามารถพิเศษ คือพ่อจะให้ลูกสาวทั้งสองคนเลย
โอ้โห
เอาจริง ๆ คือทั้งสามเอาจริง ๆ คือแม่ด้วยสี่คนเลยมึงเรียนเปียโนเป็นไรอะแม่ไม่ไหว
พ่อเป็น
<laughs> ก็เลยเป็นฉัน
ที่บ้านไม่เคยเงียบซ้อมเปียโนกันทั้งวันจริงๆพี่ว่าพ่ออาจจะแบบว่าไม่ได้หมายว่าทำอาชีพอะไรแต่คิดว่าแบบทำได้ดีแล้วเขาอยากจะจับต้องอาชีพอะไรใดๆสักอันหนึ่งเขาไม่รู้นี่ว่าพวกยูจะแบบสวยโด่งดังเท่านี้
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้คิดว่าเราจะเข้าวงการด้วย คือเขาสนับสนุนความสามารถพิเศษ แต่เขาไม่ได้สนับสนุนให้เราเข้ามาเป็นดาราอะไรในวงการอย่างนี้นะจ๊ะ วันประกวดมิสทีนเนี่ยไม่มีใครไปสักคน เขาไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะไม่ไปหรืออะไรด้วยนะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเราจะได้ด้วย แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะได้ แต่เราได้อะ
แต่เราได้เราสวย
เราแบบอีที่สองที่สามคือมึงมาทั้งหมู่บ้านเลย แต่ที่หนึ่งไม่มีใครมาเลยมึง
คุณพ่อคุณแม่ของน้องเกรซอยู่ไหมคะ
ไม่มีใครมาศูนย์
แล้วพอโทรไปบอกเขาว่าได้
เขาเห็นแล้วแหละจากทีวีเพราะมันมีถ่ายทอดสดเขาก็ช็อกไปเลยเขาก็ดีใจ แต่เขาไม่คิดไงว่าเราจะได้
วันนี้เนี่ยเล่นละครเล่นหนังเล่น MV ทำเพลงอะไรมาเยอะไปหมดแล้วตอนนี้ยังอยากทำอะไรอีก
แต่งงานค่ะ
แต่งงาน
ไม
จบ่ เสียง
จริงๆ เกดรู้สึกว่าชีวิตที่ตัวเองเลือกเองอะเพิ่งเริ่มเมื่อ2 ปีที่แล้วเอง เราอยู่ในสังกัดมาตลอด มันไม่ใช่ชีวิตที่เราเลือกเอง มันเป็นชีวิตที่เหมือนมีคนวางหมากไว้ให้
เขาหยิบยื่นให้แล้วก็แบบจะรับไม่รับก็คือเดี๋ยวเกรงใจอีกเดี๋ยวอะไร
ใช่ ใช่ แต่อันนี้เป็นชีวิตที่เราเลือกเอง การถูกจับวางอ่ะมีมาตั้งแต่เกิด พอจะโตหน่อยเป็นวัยรุ่น ก็ไม่ได้เป็นทำงานตั้งแต่
ก็มี
14 15 อีกจนถึง 30 แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ ก็เลยโอเค รู้สึกว่าเพิ่งจะมี moment ที่แบบชีวิตฉันเลือกเอง
ได้เลือก
อันนี้เอา
อุ๊ย
อันนี้ไม่เอา เหมือนชีวิตมันสดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จะทำอะไรต่อ
เป็นเราในร่างเดิมแต่เราเป็นคนใหม่อะสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำคือทำรายการ YouTube
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วทำกับใครรู้ปะทำกับใครรู้ปะนี่ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
คนดีๆทั้งนั
คนดีๆทั้งนั้น
้นคนดีๆทั้งนั้น อลังการมาก ตาแตก บอลว่าค่ะ คือแค่รู้สึกว่าตัวเองอะอยากทำรายการ YouTube อะไรที่มันเป็นรายการตัวเองทำแล้วมันสะใจหาคนมาบ้าๆบอๆกับเรา คือมันเป็นรายการน้ำเสียเลย คือไม่ใช่รายการน้ำดี
โปรโมทรายการนิดนึง
กูเซ็งกับคำพูดเขาเหมือนกันนะเอาดีๆ
ออ นเมื่อไหร่ ไม่ใช่พอเป็นรายการน้ำเสียปุ๊บแล้วหันไปอีนี่เป็นอีครีเอทีฟอีกก็คือไม่มีอะไรดีค่ะเข้าใจก็คือแบบเลยหรอ
กูอย่างนี้เลยกุมกระมับเลย
มันชื่อรายการรถทาเลนต์เป็นรถที่เราจะเอาแขกรับเชิญมาแสดงความสามารถพิเศษทั้งดีและแย่บนรถ
ไม่กำลังจะบอกว่า
สมมติว่าเราเป็นแดนเซอร์เราจะต้องยังไงในรถ
เต้นบนรถกูเป็นไคโยตี้ค่ะ
เราเก่งวาดรูป
มึง paint รถค่ะ
วาดในรถ
ทำอะไรทุกอย่างในรถมึงต้องทำให้ได้
โอ๊ย
แต่นางมีอีกอย่างหนึ่งคือเคยปล่อยซิงเกิลมันแล้ว
เธอกำลังจะอีกหนึ่ง
เพลงชื่อว่า Heart Rate มันแปลงมาจาก Heart Rate Heart Rate คืออัตราการเต้นของหัวใจ Heart Rate คืออัตราความเจ็บของหัวใจ มันเจ็บแล้วจริงๆ เราต้องกลับมารักษาใจตัวเองนะสาว
แรงเกินแก
ซิงเกิลนี้เนี่ยคิดแล้วก็ทำจากความเป็นตัวเอง คือตัวเองเป็นคนชอบออกกำลังกาย คนน่ะก็จะชินจากลุคความเป็นแบบ sporty girl ของเรา ก็เลยรู้สึกว่าหยิบตรงนี้มาจับทำแล้วก็ผสมกับเรื่องความรัก
สอนท่าซิสอนท่า
คือเหมือนหัวใจมันแยกแล้วไง เขาจะมีแต่แบบหัวใจอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือแยก
แยก
เป็นช็อตไม่ค่ะ
หอบ
หอบ
เอา
มึงไม่มีท่าแบบใน TikTok
ความไม่มี รัก
รัก
ให้เธอ
เฮ้ยกูล็อกใส่เลย
หอบเอาความรักให้เธอก็
ก็
hurt
ก็ hurt
ทุกทีร้องไห้จน my heart
พอละมั้ง
hurt
หอบเอาความรักให้เธอก็ hurt ทุกทีจน my heart rate เตือนว่าพอแล้ว baby
เขาทำมันก็น่ารักน่ารัก
เธอก็ทำน่ารักเธอทำน่ารักกว่าฉันอีกค่ะ
นักร้องมาบ่อยๆ ก็คือเต้นบ่อยๆ งงแล้วหอซี
ขอให้ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ peak ที่สุด
อุ้ยสาธุสาธุสาธุ ละครไม่เล่นแล้วใช่ไหมเล่นแต่ว่ายังไม่ใช่ปีนี้ มันรู้สึกว่าตัวเองโฟกัสได้ทีละอย่าง เนี่ยถึงบอกว่ารู้สึกชอบชีวิตตอนนี้เพราะว่าได้เสี่ยงอะไรเองแล้วไม่มีใครมีผลกระทบ
เป็นการตัดสินใจของเรา
เป็นการตัดสินใจของเราที่มันมีเอฟเฟกต์กับตัวเรา แต่ก็ขอบคุณแบบว่าผู้ใหญ่ที่แบบยังคอยแบบส่งละครมาให้เลย ปีนี้อยากโฟกัสเพลง แล้วก็อยากโฟกัสรายการ YouTube ที่เราแบบอยากจะทำก่อนอะไรเงี้ยลองอะไรทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ฝาก2อย่างนะคะของเกรซไปเต้นกันก่อนกับ Heart Rate ค่ะแล้วก็รายการ YouTube ที่กำลังจะ on เนาะชื่อรายการว่า
รถ Challenge
ขอขอบคุณวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ Davin Cafe แต่ด้านบนที่บอกว่าเป็นบาร์ดีมาก
ครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะมีน้องมาบ้างแล้วค่ะเอาน้องมาหน่อยกูเสีย self หมดเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตอนประถมตอนอนุบาลอ่ะเพื่อนแบบหยิ่งหยิ่งมากๆ แล้วเนี่ยเป็นคนแบบไม่ไหวเลยกับหยิ่งหยิ่ง sensitive มากๆ พูดอะไรไม่ได้เลย แล้วเราคือเราปากแจ๋วแต่เด็กฉันเคยตอนเด็กๆ มันจะมีนอนกลางวัน ฉันก็นอนนอนนอนแต่ว่าฉันคิดไม่อยากนอนกับเพื่อนผู้หญิง ฉันก็เลยไปชวนเพื่อนผู้ชายมานอน
มึงก็ต้องโดนตบค่ะ
โดนตีโดนตีค่ะ อาจารย์ตีอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เราไปชวนผู้ชายมานอนไม่ได้ ก็คงไม่ได้คิดอะไรค่ะเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรอะไรยังไงตอนนี้ถ้าชวนอะมาเลยมาดิ อาจจะโดนแม่เคียนค่ะ